สวัสดีทุกคนนะคะ ดูจากสภาพ แสงนะ สภาพแสงว่าจะพูดว่าสภาพอากาศ ก็ไม่เชิงไม่เชิงอากาศนะ คือว่าจะให้คุณดูจากสภาพแสงนะ ตอนนี้หลังบ้านโบ๊ทนะ เหมือนประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะ แต่เนื่องจากว่า มี ความเป็นไปได้ว่าฝนจะตกตอนหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย โบ๊ทมานั่งตรงนี้เนี่ยมุมนี้เพราะโบ๊ทเลือกให้คุณได้เห็นอาจจะได้เห็นเป็นบางครั้งในระหว่างที่โบ๊ทพูดนะ ใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ สวยสวยเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่โบ๊ทจะคุยให้ฟังไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะคะ เป็นเรื่องที่มีหลายๆคนคุยเอาไว้เตือนเอาไว้ เยอะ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 มาก ก็ยังมีผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ ตกเป็นเหยื่อด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ โป๊ดมาคุยวันนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนที่กำลัง อยู่ใน สถานการณ์คุย ติดต่อกับผู้ชายต่างชาตินะคะ เราจะไม่พูดถึงว่าเป็นสแกมเมอร์หรือไม่สแกมเมอร์นะ เอาเป็นว่าที่ติดต่ออยู่นะคะ แล้ว มีคำพูดเหล่านี้ที่โบ๊ทกำลังจะพูดถึงเนี่ย จากผู้ชายมาหรือเป็น สัญญาณ ที่บอกให้คุณ ตัดสินใจไปเลยนะคะว่าเลิกเลิกติดต่อไปเลยนะคะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะโบอยากให้คุณทุกคนนะคะ ตื่นตื่นตื่นจากฝันนะคะ อย่าคิดเองอย่ามโนเอง ตื่นแล้วก็ฟังแล้วก็คิดตามนะ ส่วนคุณจะทำไม่ทำอันนั้นก็อยู่ที่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณทำ แล้วช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อดีใจด้วย แต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่เชื่อ คุณไม่ทำคุณไม่ทำตามที่แนะนำแต่คุณเชื่อที่จะทำตาม ความต้องการของตัวเอง แล้วคุณตกเป็นเหยื่อ อันนั้นก็ไม่มีใครช่วยคุณได้นะ สิ่งหนึ่ง เหล่านี้นะคะ สิ่งหนึ่งเหล่านี้ <laughs> ไม่มันไม่ใช่แค่หนึ่งเพราะจะนับเป็นลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอามาว่าไม่นับละกัน เพราะว่าโบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ ถ้า ผู้ชายคุยกับคุณ แล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยที่ เขาเสนอว่าจะส่งมาให้คุณ โดยที่คุณยังไม่เจอกันเลยนะ เขายังไม่เคยมาหาคุณนะ ไม่รวมว่าได้ดูเจอหน้ากันในกล้องแล้วอะไรแล้วนี่ไม่รวมนะ คือยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเขายังไม่เคยมาหาคุณเลยเนี่ย คุณ อย่าหลง คือถ้าเป็นไปได้อะให้เลิกเลย เลิกติดต่อเลย ถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าเขาจะเสนอส่งมาให้ หรือเขาขอให้คุณทำอะไร หรือ หรือคุณอาจจะตกลงปรงใจให้ที่อยู่เขาแล้วเขาส่งของมาแล้ว แล้วก็จะมีเหตุการณ์ว่าไปรับของแล้วต้องเสียเงินค่ารับใดๆพวกนี้นะ ถ้ามีเหตุที่ทำให้คุณต้องมีการควักเงินออกไปจากกระเป๋าของตัวเองเนี่ย เลิกนะ เลิก ให้คิดก่อน ให้คิดก่อน ก่อนที่จะเป็นเหตุเกิดขึ้นนะนะ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากคุยกับฉัน เขาอาจจะส่งข้อความมาสั้นๆ วันละครั้ง เขาอาจจะแค่ทักทาย Good morning hello วันละครั้งทุกวันทุกวัน เขาอาจจะคุยแต่คุยแบบตอบถามคำตอบคำ คือคุณต้องมีความรู้สึกมีเซนส์เองว่า เฮ้ย เขาคุยเหมือนไม่อยากคุยกับฉันแบบเนี้ย เลิกนะคะ เลิก คนที่เขาบอกรักคุณในระยะเวลาแค่สั้นๆ อันนี้ก็เลิกนะ เพราะว่าฝรั่งอะนะ ที่ดูในหนัง เอาในหนังเลยนะ คุณก็เห็นอยู่ในชีวิตจริงอะเขาไม่บอกรักกันในระยะเวลาสั้นๆน่ะ แต่บอกว่าชอบอะมีไหม มีเป็นไปได้นะคะ ในในหนังเขาก็เป็นอยู่ว่าเออชอบ อย่างชีวิตจริงอะแค่คุยกันเขาก็บอกได้ว่าเออฉันรู้สึกชอบเธอนะ แต่การชอบไม่ได้หมายถึงชอบแบบชู้สาวหรือใดๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คือชอบในการที่เราคุยกันแล้วเขาก็มีความคิดว่าเออคุณจะเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาชอบเหมือนกันการที่เราคุยคุยกันแล้วถูกคอกันแล้วชอบแค่นี้นะ อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ ถ้ามาบอกรักเลยนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นจริงได้จริงๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากแบบนี้ก็เลิกนะคะ แล้วคนที่บอกว่าเขาอ่ะยุ่ง ยุ่ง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 ไม่รู้ด้วยเหตุผลใดๆ ก็เลยไม่สามารถที่จะติดต่อกับคุณได้ อย่างนี้ก็เลิก คนที่บอกว่าจะให้ข้าวของส่งมาให้ที่บ้านหรือจะเดินทางมาหาแต่มาด้วยตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวจะส่งเสื้อผ้าไปล่วงหน้าก่อน เพราะว่าต้องการที่อยู่คุณอยู่ดี อันนี้ก็เลิก คนที่บอกว่าไปหาไม่ได้นะ ไม่สะดวกนะ เดี๋ยวจะส่งเงินส่งตั๋วไปให้นะ ส่งเอกสารไปให้นะ ให้เธอมาแต่งงานกับฉันที่ประเทศฉัน แบบนี้ก็เลิกนะคะ เลิก คนที่พูดคำหวานๆได้พร่ำเพรื่อตลอดเวลา หลายๆคนที่เขาพูดกันนั่นแหละ มันเป็น pattern มีข้อความเป็น pattern เหมือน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 กัน ส่งไป แบบเนี้ยตลอดเลยอย่างเงี้ย ถ้าคุณเจอมาหลายๆคนเยอะๆแล้ว คุณก็คงจะพอรู้แต่ถ้าใครที่ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในจุดนี้แล้วก็ยังไม่เคยเจอเลย ไม่เคยไปฟังใครด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเจอหวานหวานเลี่ยนๆน่ะ มันหวานเว่อร์เวอร์แล้วคุณมีคำถามอะนะ ว่าเอ๊ะ มันจะจริงเหรอ อะไรจะมาหลงรักฉันเร็วปานนั้น แต่ถ้าคุณไม่ตื่นนะ คุณก็จะหลงเชื่อเขาไปว่าเออเขารักฉันนั่นแหละ แบบนี้อันตรายนะคะ แต่ถ้าคุณรู้ก็เลิก เลิกนะคะ เลิก คนที่มาบอกว่าฉันอยู่ในสถานที่ที่ติดต่อกับเธอลำบาก แบบนี้ก็เลิกนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดๆ เช่น ที่ได้ยินมาบ่อยๆ ก็เป็นทหารอยู่ในสนามรบอย่างเงี้ย เลิก <laughs> เลิก ความเป็นไปได้อะอย่างที่โบ๊ทพูดไปอะ คนที่อยู่ในสนามรบอะนะ เขา จะไม่มีกระจิตกระใจมาติดต่อหรือมาแชทอะไรกับใครหรอก เพราะมันอันตราย มันทำไม่ได้นะคะ คนที่ไม่เคย ที่จะ โต้ตอบสิ่งที่เราคุย คือคุณอาจจะคุยกับเขาไปสักระยะหนึ่ง เขาก็มีการ ถามคุณสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วคุณก็ตอบแล้ว แล้วก็ยังมาถามอีก แล้วคุณก็ตอบแล้ว แล้วก็ยังมาถามอีกอย่างเงี้ยนะ ก็เลิก มันไม่มีตัวตนอะ คนที่คิดไปเองว่าฉันดี ฉันสวย ฉันหวาน ฉันคือตัวฉันนะนะ แล้วผู้ชายก็ ป้อนคำหวาน ป้อนคำหวาน คำหวานจนตัวเองเริ่มหลงตัวเองแล้วอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยดึงสติกลับมา ดึงสติกลับมา เลิกนะ ผู้ชายแบบนี้เลิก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 ให้หมดเลยนะ คุณที่บอกเลิกเลิกเนี่ย คุณจะรู้ตั้งแต่ตอนที่คุยกันใหม่ๆแล้วล่ะ คุณอย่าใช้เวลาคุยกันจนเนิ่นนาน มันเสียเวลาเปล่าๆนะ เราไม่คิดถึงว่าคุณจะเสียใจมากน้อยแค่ไหนหรอก เพราะว่ามั่นใจว่าเมื่อคุณคุยไประยะเวลาเนิ่นนานระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วคุณก็มา รู้ที่หลังว่าคนที่คุยด้วยเนี่ย มันไม่มีตัวตน คุณก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาแหละ แต่ว่าถ้าคุณน่ะ รู้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ต้นๆนะนะ คุณเลิกไปเลย เลิกไปเลย เลิกไปเลยนะคะ ผู้ชายอ่ะมีเยอะ มีเยอะ คุณต้องเข้มแข็ง แล้วก็ตื่นนะ ตื่น อย่าหลับ อย่าฝัน อย่ามโน แล้วก็เอา คำหวานๆ หรือสิ่งที่เขามาหว่านล้อมให้คุณหลงเชื่อ หรือความอยากได้ เขาจะส่งเงินมาให้ เขาจะส่งของมาให้ เราต้องไปรับของ อ๋อ แล้วก็มีการที่ว่าขอที่อยู่แล้ว ให้ที่อยู่ไปแล้วทำยังไง ให้ไปแล้วก็แล้วกันไง ให้ไปแล้ว แล้วถ้าเขาจะส่งมา คุณก็ไม่ต้องไปรับ เพราะถ้าคุณไปรับ เขาก็จะมีลักษณะที่บอกว่าคุณจะต้องเสียเงินก่อนนะ เป็นอาจจะเป็นพวกที่ต้มตุ๋นแก๊งเดียวกันนั่นแหละ ก็โทรมาถามเรื่องเสียค่าใช้จ่าย ต้องไปรับของนั่นนี่ อะไรไอ้ของพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องราวเก่าๆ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  ซึ่งโป๊ดก็ยังได้ยินอยู่ทุกวี่ทุกวันนะว่ามีผู้หญิงหลายๆคนที่ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็ เขียนข้อความส่วนตัวไปสอบถาม เมียฝรั่งหลายๆคนอ่ะโบ๊ทไปฟังเขามานั่นแหละแต่โบ๊ทไม่มีหรอกนะเพราะว่าเนื้อหาของช่องโบ๊ทอะที่โบ๊ทมีอยู่ก่อนนั้นก่อนช่องนี้จะทำช่องนี้นะไม่ได้ทำในแนวเมียฝรั่งแล้ว คนที่เข้ามาสอบถามอ่ะ ก็น้อยน้อยมากๆนะคะ แต่คนที่เขาโดนเยอะๆโดนสอบถามเยอะๆเนี่ยเขาก็ทำวิดีโอขึ้นมาเตือนขึ้นมาบอกขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนเนี่ยเขาไปประสบอะไรอะไรมาบ้างแล้วก็สอบถามมา แล้วก็ยังมีแล้วคนที่สอบถามมาเนี่ย ก็จริงอย่างที่ คนตอบต่อไปว่าคุณไม่รู้จริงหรอว่า ผู้ชายคนที่คุณกำลังติดต่อด้วยเนี่ย มีตัวตนอยู่จริงๆหรือไม่มีตัวตนนั่นหมายถึงว่าเป็นคน ตามที่เขากำลังบอกคุณว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงหรือ เพราะ หลายๆอย่างที่เขาติดต่อกับคุณเนี่ย มันไม่ใช่เลยมันก็เป็นคำพูดหรือเป็นข้อความเป็นวิธีการที่แก๊งต้มตุ๋นเขาทำกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะเราต้องเอาสัญชาตญาณของการรักษาตัวรอดและความปลอดภัยอะไรที่มันจะเป็นภัยเข้ามาถึงตัวเองอะ ให้เราเอะใจไว้เราอย่าเอาแต่ความอยากได้ผู้ชายต่างชาติมาเป็นแฟน มาครอบงำนะ <laughs> ว่าใช้คำว่าครอบงำเลยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะ โบ๊ทไม่ขอโทษนะ <laughs> ไม่ขอโทษเพราะพูดกันดีๆอ่ะ คุณก็ไม่รู้สึกไงแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออหนูก็ไม่รู้สึกหรอกครอบงำอ่ะ <laughs> ก็ธรรมดาชิวๆก็ไม่เป็นไรนะสำหรับโอ๊ตนะถ้าใครมาพูดกับโอ๊ตว่าให้สิ่งบางสิ่งบางอย่างอ่ะมาครอบงำความคิดของโอ๊ตอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ๊ตรู้สึกนะ ถ้าคุณมีสติ ลืมหูลืมตาในการติดต่อกับผู้ชาย พอมีคำพูด หรือมีเหตุใดขึ้นมาแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างเงี้ยเลิกเลยเลิกเลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปถามใครให้ช่วยตอบเลยเลิกเลยนะคะ การที่คุณติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วไม่มีปัญหาอะไรติดขัดมันจะไปได้เรื่อยๆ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 แล้วมันจะไม่มีไอ้เรื่องของอะไรต่างๆที่อ่าเกี่ยวกับเรื่องเงินฉันจะส่งเงินมาให้เธอเธอต้องไปรับเงินหรือหรือใดๆที่เป็นอุปสรรคเช่นเฮ้ยฉันติดต่อกับเธอบ่อยๆไม่ได้เพราะนั่นนี่นู่นนี่อันนี้พวกนี้เป็นอุปสรรคนะเรายังไม่เรียกว่าเป็นข้อแก้ตัวเลยคือมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เกิดการติดขัดหรือทำไมส่งข้อความมาหาฉันน้อยจังทำไมฉันคุยด้วยแล้วเหมือนยังไม่อยากจะคุยกับฉันอะไรพวกเนี้ยนะ คือถ้ามันเป็นคนที่จริงมีตัวตนอยู่จริงๆแล้วเขาต้องการจะรู้จักเราเนี่ยมันจะคุยไปได้เรื่อยๆเองมันจะไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆเหล่านี้แล้วก็จะไม่มี ข้ออ้างว่า แบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะรู้สึก เห็นใจเขาอะ ทำไมจะต้องเห็นใจ <laughs> คุณต้องคิดว่าทำไมต้องเห็นใจ คุณต้องการหาแฟนที่เขา มาเป็นเพื่อนร่วมคิดมาใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่ด้วยกันหรือคนที่จะมีความสุขไปด้วยกันหรือคนที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นแต่คุณไปคุยกับคนที่มันทำให้คุณรู้สึก คุณเริ่มมีความทุกข์มีความคิด เอ๊ะทำไมมันอย่างนั้นมันแปลกมันนู่นมันนี่แล้วอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะถ้ามีความคิดที่ มันเอ๊ะเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่าเอ๊ะมันประหลาดหรืออะไรแบบเนี้ยนะเลิกให้หมดเลยคุณเลิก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 นะคะ แล้วหวังว่าหลายๆคนนะ ที่ คิด แล้วก็สงสัยแล้วก็ลังเลว่าเจอคนเหล่านี้แบบนี้มาเนี่ยจะทำยังไงดีนะคุณจะตัดสินใจได้นะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ